ผมเกือบทำบาปใหญ่ด้วยขนมจานเดียว ตอนนั้นผมมีโอกาสได้ไปค่ายอบรมที่ญี่ปุ่น ผมได้รู้จักเพื่อนชาวมุสลิมคนหนึ่งที่นิสัยน่ารักมาก อย่างที่รู้กันใช่ไหมครับ ชาวมุสลิมเขาไม่กินหมู วันนั้นหลังจากจบกิจกรรมทางค่ายได้จัดโต๊ะขนมรอบโลกให้เราไปตักกันเอง ผมกับเพื่อนคนนั้นคุยกันถูกคอมากก็เลยเดินไปตักด้วยกันครับ แล้วผมก็เห็นของอย่างหนึ่งมันสีขาว ฟูๆน่ากินมาก ผมก็เลยตักมาเยอะหน่อย ส่วนเพื่อนของผมตักอันนั้นมาเต็มจานเลย หลังจากกลับมานั่งที่โต๊ะ ผมก็ค่อยเล็มไปทีละชิ้นทีละชิ้น อยากรู้ว่าอันนี้อร่อยไหมอันนั้นอร่อยหรือเปล่า แต่เอ๊ะไอ้ขาวๆฟูๆนี่มองไปมองมามันก็ดูเหมือนแคบหมูบ้านเรากันนะ ผมก็เลยลองกัดไปคำหนึ่ง เอ้ย รสชาติก็เหมือนแคบหมูนะเนี่ย แล้วพอผมเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อนผมอ่ะมันกินไปจนเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วกำลังจะเอาเข้าปาก แล้วตอนนั้นอ่ะ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็หันมาเห็นพอดี แล้วก็พูดขึ้นมาว่าอันนั้นน่ะ มันขนมจากไทยนะทำมาจากหมู ผมแบบฮะ แล้วผมก็ลองกัดซ้ำอีกคำหนึ่งแล้วแบบ เออ ก็ใช่แหละ มันทำมาจากหมู ผมกำลังจะขอโทษเพื่อน เพราะว่าผมแบบรู้สึกผิด แต่เพื่อนก็หันมาบอกกับผมว่า ทาเบจัตตะโออิชิกัตตะโย